ดีค่ะ สวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่5นะคะ วันที่5ก็5พฤษภาคมเหลือ2มื้อเนาะค่ะก็ของยาววันที่7ที่หอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเพิ่นมาฉลองเนาะค่ะฉลองที่ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานแล้วก็แห่ต้นผ้าป่าเนาะค่ะต้นเงินถวายปู่ค่ะก็มีหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมานะคะ อันนี้ผ่านมาทาง น้องไอซ์นะคะ นางอภิญญาทะวงศานะคะถวายปู1,000 บาทให้แม่ครู่200น้องไอซ์200ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถูกค่ะขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ค่ะ อันนี้ก็คือ ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยนะคะ นายเดชาประทีปทองนะคะพร้อมครอบครัวได้ทำต้นมะขาม ขอถวายร่วมบุญกับปู่ชีปะขาวและปู่ตานะคะ60,000 บาทค่ะ
สาธุสาธุครับ
พร้อมพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย19พวง ให้แม่ครู่2,000ให้แตงโม
เนี่ย
ครับ
ให้แตงโม1,000แม่นบ่คะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ แตงโม1,000น้องแตงโมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ทีมงานคนละ500
อ๋อครับครับ
บาทนะคะ มี ขาสั่นการยาวนาคน้อยแตงโม
โอเคครับครับ
แตงโมได้แล้วนะคะ ยิ้มไอนัชชา เอกวันนะคะ คนละ500ค่ะ อันนี้คนละ 500อันนี้ขาเหียนขาสั่นพร้อม
โอเคค่ะ
แล้วก็นาคน้อยน้ำอันนี้นาคน้อยนี่
อีหยังของเจ้า
อืมครับ
500 ค่ะ พร้อมกับน้องไอนะคะ
ขาเหียนขาสั่น
อ่า
น้อง
ขาเหียนขาสั่น
ก็สิบอกชื่อเพิ่น
ขาเหียนกับขาสั่น
บ่เกี่ยว
สองเด้งเลย
ขาสั่นกับขายาวตัวเว้าผิด
เป็นหลักฐานการเสียเงิน
น้องไอค่ะแล้วก็น้องหญิงนะคะ สาธุค่ะเป็นรวมบุญมากนะคะ คุณเดชาประทีปทอง
ยิ้มให้ได้น้ำ
ถวายปู 60,000 บาท
ยิ้มให้ได้น้ำหมูเด้อ
เอายิ้มมา
หมู่บ้านคือกันหมู่บ้านก็ได้
ยิ้มแล้วถามอีกแล้ว
ปู่ขวัญแล้วปู่ขวัญยิ้มแล้วนี่
ลืมไป
เพื่อนให้หมดมาเลยแต่ยิ้มเดี๋ยวยิ้ม
เออ ขอบคุณครับ
บ่ถามเบาบ่ได้เลยเนี่ยมันหลายคน
หมู่บ้านก็เลยถามเอา
ค่ะหมู่บ้านก็ถามเบา
ปาเดียกันเนาะ
ค่ะจากนายเดชาประทีปทองนะคะร่วมเป็น67,000 บาทค่ะสาธุค่ะ ค่ะเป็นรวมบุญมากนะคะ
เอาท่านบอก
นางทิพย์สุคนกาหลงนะคะรวมบุญทุกบุญกับปูนะคะ2,400ให้ติ๊บแม่ครู200นาคน้อย200น้องไอ200ค่ะ น้องไอ200นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นาคน้อยก็200ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ นี่ค่ะ หลายคนนะคะเดี๋ยว อ่านรายชื่อให้เพิ่นก่อน ค่ะ อันนี้นางสมคิดนวนิยมนะคะถวายปู500แม่ครู่200แตงโม100นะคะ แตงโม100ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นางธันวลัยบุตรดานะคะรวมบุญ500แม่ครู่300แตงโม200ค่ะ นี่ก็แตงโม นายวีรยุทธดาวงศาพร้อมครอบครัวถวายปูตาปูชีพขาวรวมบุญ1,500นะคะแม่ครู300ให้แตงโม200ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ นสรพัฒรดาสอนชัยหรือว่านิมนะคะร่วมบุญกับปู่มา 1,000 บาทแม่ครู่200แตงโม200ยิ้ม100ค่ะอันนี้ยิ้ม
ขอบคุณครับ
อันนี้แตงโม
เอาโมงลงไปมัน 9,000ค่าบัญชี
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจบ่
<laughs> จะหกจะฝ่าหกเลยค่ะไล่ซื้อหลายเนาะค่ะเพราะว่า ขนาดเขียนถึงคู่มือ
ครับผม
<laughs> ค่ะอันนี้ยายเก๋าเนาะค่ะถวายปู่800
ครับ
<laughs> ค่ะให้แม่ครู่100ยิ้ม100นะคะสาธุค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ค่ะ นางนุชนาถดลฤทธิ์นะคะถวายปู่2,000แม่ครู่200ยิ้ม200ขาเหียน100ค่ะอันนี้ขาเหียน และอันนี้ยิ้มสองค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ค่ะนางสิริลักษณ์บอกนะ
ครับผมศิริลักษณ์ครับ
สิริลักษณ์อินธรรมานะคะถวายปู่1,000 บาท ให้แม่ครู่300ยิ้ม200นะคะยิ้ม200เดี๋ยวสุนันนับจะสินับไม่คู่ละร้อยมันสิ
ขอบคุณครับ
หลงคน
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีนาคน้อย100แตงโม100ไอ100ค่ะ
โล่งโล่ง
นาคน้อย100แตงโมกับไอ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ เอา ตรงไหน
ผ่าน <laughs> เพราะ <laughs> ย่านเลย
ผ่านถ้าบอกว่าผ่านก็ได้ดอก ว่าเป็นบอกหยัง บ่ได้ยินเสียงนายสันติคงประโคนเนาะค่ะ ถวายปู่200 บาทแม่ครู่200ยิ้ม200นะคะ
เดี๋ยว
ยิ้ม200
ขอบคุณครับ
ค่ะ โอเค ค่ะนางจัด รัตน สิริพรหมเนาะค่ะถวายปู่1,019 บาทแม่ครู่200ยิ้ม100ค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ค่ะ ผ่านมาทางช่องยิ้มคือเก่านะคะถวายปู่ตา500 บาทแม่ครู่100ยิ้ม100จากคุณจิราพันธ์นะคะ พวงทิพย์เนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้นางสมบัติดอกกุหลาบนะคะถวายปู่500ให้แม่ครู่300ยิ้ม200ขาเหียน100นะคะ ขาเหียน100แล้วก็ ยิ้ม200ค่ะ นางว่าใส่
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็นางสมบัติคำเขียวนะคะถวายปู่1,000แม่ครู่200ยิ้ม200ขาเหียน100นะคะ ขาเหียน100ยิ้ม200
ขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะ นางทองรัตน์นะคะ กันจ้องค่ะ ถวายปู่200แม่ครู100ยิ้ม100ขาเหียน100ค่ะยิ้มกับขาเหียน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนละ100 อ่ะขาเหียน
เอาพานมาใส่เลย
เอาผ่านมาใส่เถอะ
บ่ มันถือว่ามันเกิดก็เลยว่า
มันขาเหียนกับผ่านมาใส่คือหมูติ
บ่
นางจงรักสถานวัดนะคะ ค่ะถวายปู่500บาทให้แม่ครู200ยิ้ม100ค่ะ
ขอบคุณครับ
นางหนูเปลี่ยนมาวงถวายปู่600แม่ครู200ยิ้ม200ค่ะ สองเงิน200นะ เอาจ้า
ขอบคุณครับ
นางสง่าบุญภักดีค่ะถวายปู่500แม่ครู200ยิ้ม200นาคน้อย100ค่ะ อันนี้นาคน้อย อันนี้ยิ้ม200
ขอบคุณครับ
ทั้งเฮียทั้งห้วยดอกแม่ก็ได้ <laughs> ระวังหกปู่ก็ว่าคักเลยระวัง669แม่ครู
อืม
69
ก็แม่ครูโกน69อ๋ออีหลีนะคะ
ว่า
ค่ะ
ตรงๆเลย
อันนี้แม่ครูพานุมาตรพาชื่นนะคะ ถวายปู่ตา 2,000 บาทแม่ครู 500ยิ้ม300ขายเหียน200นะคะ
สามตัวเลยเขียน 069 มันสิ
สาธุสาธุครับ
ค่ะอันนี้ยิ้มเดี๋ยวเด้อหาแหลกเงินหน่อยแหละหนักหน่อย อันแหลกเงินในยิ้มก่อน เดี๋ยวเลย ค่ะขายเหียน200เนาะ ค่ะแล้วก็ยิ้ม300
ขอบคุณครับ
นางลำชีคงหวีนะคะถวายปู่ 1,000 บาทยิ้ม100แม่ครู200ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะที่เพิ่นร่วมบุญมา
ครับ
บ่ขาดสายนะคะเพราะว่าช่วงนี้ปู่กำลังพาเฮ็ดพาสร้างนะคะหลายอย่างหลายแนว
ครับผม
นางทองมีกออ่อนถวายปู่300แม่ครู100ยิ้ม100ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะนางชุมพรแสวงผลนะคะถวายปู่ 3,000 แม่ครู500ยิ้ม200แตงโม200ค่ะ ยิ้ม2
ขอบคุณครับ
แตงโม2 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลายผู้หลายคนที่รวมบุญมาบ่ขาดสายนะคะ
ขโมยไผ
ค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาทางทีมงานของเฮาเนาะค่ะสิเป็นยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยไอพารวยนะคะแล้วก็ เอกพารวยพร้อมกับช่องของแม่ครู่ <laughs> ช่องแม่ครูช่องหยังรู้จักบ่ช่องเพลง <laughs> ค่ะของแม่ครูเป็นเพลงนะคะหอมหวนเทพรุ่งเรืองค่ะ อันนี้ของผ่านมาทางเอกนะคะ นางพรนิภาคำโอ้บนคำมุกชิกตัวนางพรนิภาดิเทศชัยนะคะถวายปู่ร่วมบุญ1,000
ลาเดียวครับ
บาท แม่ครู200ค่ะแล้วก็มีเอก มีวันมียิ้มมีแตงโมมีน้องไอขาเหียนการยาวนาคน้อยคนละ100 บาทนะคะค่ะ
สาธุสาธุ
ขายาวขาเหียนเอาอันเหียนกับขายาวอันนี้ยิ้ม
ขอบคุณครับ
ไอแตงโม
ขอบคุณค่ะ
การเห็นการงาน
เอกกับวันอีกเนาะค่ะมีเอกมีวันสาจังน้อยเลยค่ะ
เป็นค่ะ
เพราะว่าอ่านรายชื่อนะคะรายชื่อที่เพิ่นให้ทิปทางทีมงาน
อันนี้ท่านอ่านค่ะแม่ครัว
ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ก็นสประภาดานะคะ เชตวันนะคะถวายปู1,000 บาทแม่ครู300วันกับนาคน้อยคนละ100นะคะ อันนี้ 100นาคน้อย100ค่ะอันนี้อ่านแล้วมันบ่วัน
ขอบคุณค่ะ อ่าอันนั้นท่านอ่าน
อันไหน
อันเมื่อกี้แม่ครัวอ่านไปแล้ว
ที่
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเอานี่บ่
ค่ะปัจจุบัน
อันนี้แม่คำมีทองเขียวพร้อมครอบครัวถวายปู500แม่ครู200วัน200นะคะวัน200
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มียิ้มกับแตงโมคนละ100ยิ้มกับแตงโมคนละ 100แล้วก็เอก 100อ่า
ขอบพระคุณครับ เป็นสะพานบุญ
เอก
นางดาวินีน้อยศรีค่ะถวายปู่509 บาทให้แม่ครู300วัน100ยิ้ม100ค่ะ อันนี้ของยิ้ม
ขอบคุณครับ
น้องหญิง
อันนี้ของวัน
อืม
ถอนเอาไหม
ค่ะ
ค่ะหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมานะคะบ่ขาดสายบางเทื่อบางที่อย่าน้อยใจเนาะค่ะบ่ได้อ่านชื่อเพราะมันหลายเนาะค่ะมันหลายท่านคันเฮาสิอ่านชื่อก็หมดมื้อนะคะ
ครับผม
แม่ค่ะ
ครับ
ค่ะมันก็ได้เขียนชื่อขึ้นให้คือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาก็อธิษฐานจิตถึงปู่นำค่ะเพิ่นก็รับรู้หมดแล้วว่าผู้ใดกินผู้ใดทานมาเท่าใดเนาะค่ะค่ะสำหรับวันที่7อย่าลืมนะคะวันที่7ค่ะวันที่7พฤษภาที่หอปู่ชีปะขาวมีกองยาวนะคะรวมถึงปลาหำมาแกะไข่พุ่นว่า
โอ้
เพิ่นบาไข่ไว้
บาไก่
70แผงพุ่นเด้
ปาด70แผง
มาเด้อ
อ่า
ปลาไข่มดแดงแมน
เพราะมันไข่มดแดงเนาะค่ะไข่ไก่ ปลาหำเพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่กองยาวนำนะคะ
ครับผม
ไข่เก่าไก่ไก่เก่า
มาฟ้อนมารำถวาย
ไข่เก่า
เทิงเป็นเจ้าภาพไข่
เพื่อสิได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ
เทิงเป็นเจ้าภาพกลองยาว
ค่ะหลายอย่าง
จากอย่างเป็นอย่างไข่เก่าไข่ไก่
ค่ะ ค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับ